มาแล้วครับขบวน สี่หนึ่งหก นะครับ กำลังจะเข้าจอดสถานีท่าพระ แปดนาฬิกาหกนาทีนะครับ ขบวนห้าห้าเจ็ดก็ รอให้สี่หนึ่งหก วิ่งเข้าท่าพระก่อนนะครับถึงจะเอาหัวรถจักรไปเก็บไว้ที่ สถานีขอนแก่นนะครับ วันนี้ขบวนสี่หนึ่งหกนี่ ทำสีใหม่ทั้งชุดเลยนะครับสี่คัน สีใหม่เอี่ยมเลยนะครับ